แหล่ก่อน
หมดรักมาแล้ว หมดรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วย น้ำเพชรคนสวย มากันถึงสามที่สี่คนเล็ก พระเอกสอนรามขอกราบงามด้วยความเต็มใจ ขอกราบที่ตัก ผู้เป็นเจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ ขอไหว้ คุณหญิงคุณนา คุณย่า คุณยาย ทั้งหญิงชายขอ ไหว้ทุกคน สอนรามขอกราบคุณปู่ประยง และคุณแม่ชโลม ตระกูลสุขร่างขอให้สุขไม่สางพบแต่สุขเงินสา ท่านจะคิดสิ่งใด ให้สมใจเจตนาให้ร่ำรวยรู้ราอายุยัง
และ
ยืนนา
ท่านนายกประสานสุขล่างด้วยหนูท่านนายกประสานสุขล่างนะครับ
น ท่านนายกประสาทท่านก็ไม่หันหน้าหนี จัดงานคืนนี้ได้จัดหาสอนรามให้ท่านหมดทุกข์ ให้ท่านหมดทุกข์ทุกอย่าได้คุกคามให้พบแต่สุขไพศาลเป็นเศรษฐีเมืองไทย
และท่านกำนันขุนแผนด้วยกำนันขุนแผนด้วยครับท่านกำนันขุนแผนด้วย
เดี๋ยวเหงื่อเข้าปาก
นายกกำนันไม่ตบรางวัลบ้างเลย
นี่
ลองได้หน่อยไหม
เรียกรางวัลอีกแล้ว
ไอ้เบลร้องเรียกไอ้กำนันขุนแผนอยู่ไหนเหรอเรา
มาแล้วโอ้ย
โอ้มึงนี่มีแต่ขอนะ หมายร้องไม่มีอะไรเลยมีแต่ขอ
กูร้องเรียกเขาเนี่ย
ท่านกำนันขุนแผนสอนร่างก่อก้มลงกราบกราบกันนะเจ้าภาพที่จัดหาคืนนี้ ให้ท่านหมดทุกข์ มีสุขที่ให้ท่านเป็นเศรษฐี ของเมืองไทย
ยังใจเย็นอยู่อีก อยู่ไหน
อีกทั้งแม่ครัวที่แสนน่ารักเสน่ห์ปลายจวักทั้งข้าวทั้งหวาน ทั้งข้าวกับได
คุณแม่ครัวก็คุณแม่ติ๋มครับ
้ รับประทานลิเกลูกหลาน
มาแล้ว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 
รักท่าน ไม่ลืม
มาช้าดิบอกให้มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเลยนะ
ครับ เจ้าภาพญาติมีใครบ้างจดมาเลยเดี๋ยวจะเรียกให้หมดเลยเนี่ย
นะ สอนรามคนติดต่อลิเกก็ลุงเวียงอ่ะคุณตาเวียงอ่ะลิเกเก่า
คุณตาเวียงเหรอ
ขอบคุณครับ
ลุงเวียง พกตังมาไหม
โอ้ ย หาย
ให้กูเรียก
อีกทั้งอายุ จงอมตะขอให้วันนะท่านจงผ่องโสภา อีกทั้ง กำลัง และวังชาทั้งโรคโรคาอย่าได้มารบกวนให้ท่านเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินคลัง มีบริวารร้องสะพัง มามอบเป็นค่าให้บุญจงได้สนองให้เงินทอง ไหล มาหนึ่ง
ลุงเวียง
โอ้ย เรียกอยู่นั่นเนี่ย
ยังไม่มาอ๋อไม่มา
คิดสิ่งใด ที่สมใจเจตนา ขอให้ทุกท่าน จงก้าวหน้าก้าวหน้ายืน
สาธุ
นาน
นานจริงๆด้วย
นั่งไว้เลย ครับ